สวัสดีครับบาบูสินค้าเกษตรสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมขอมานำเสนอตัวนี้เนาะเอื้องเงินหลวงปากแดงนะครับผมเอื้องเงินหลวงปากแดงกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกทุกกอทุกต้นเลยนะครับผมคือสวยมากนะครับผมคือซื้อไปปุ๊บได้เห็นดอกแน่นอน เป็นกอไม้กอใหญ่นะครับผมแทงช่อดอกทุกต้นนะครับผมทุกต้นทุกกอเลยนะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้ทุกต้นทุกกอเลยนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ800 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ800 บาทจัดส่งฟรีนะจัดส่งฟรีไม้กอสวยๆอย่างนี้เลยไม้ป่าแท้หายากจัดเก็บปลายทางนะครับผมกิโลกรัมละ800 บาททุกช่อนะครับผมออกดอกหมดเลยนะครับผมทุกกอออกดอกหมดเลยซื้อไปเนี่ยแน่นอนคุณได้เห็นดอกอยู่แล้วนะครับผมและเอื้องเงินหลวงปากแดงตัวนี้นะครับผม1 ปีเขาจะออกดอก3 ครั้งนะ1 ปีเขาจะออกดอก3 ครั้งคือคล้ายๆว่าพูดว่าออกดอกตลอดทุกฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะครับผมตรงนี้เลยออกดอกตลอดทั้งปีเนาะใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจเอื้องเงินหลวงปากแดงนะกิโลกรัมละ800 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรี2กิโลกรัม 1,400 บาทนะครับผมจัดเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะกำลังออกดอกงามๆเลยนะครับผมตรงนี้เลยเอื้องเงินหลวงปากแดงเป็นกอใหญ่สวยๆเลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเนาะใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะว่าสนใจรับเอื้องเงินหลวงปากแดงที่กำลังออกช่อนะครับผมตรงนี้เป็นไม้ป่าทนนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ของเมืองไทยเนาะปลูกได้ทุกพื้นที่ของเมืองไทยกำลังแทงช่อดอกสวยๆเลยนะเอื้องเงินหลวงปากแดงนะครับผมเอื้องเงินหลวงปากแดงเนาะ